สวัสดีครับ ตอนนี้ อยู่กับผมแบบ มาสไรเดอร์ รีวิว toy ครับ ก็วันนี้ ก็จะมาแนะนำ เข็มขัดมาสไรเดอร์ฟอร์เซ่ครับ ก็นี่ครับ กล่อง ก็ซื้อมาในราคา 3,000 บาท 3,000 กว่าบาทนะครับ ตามจริง 4,000 นะครับ มันลด ตัว แล้วก็ไอ้นี้ เป็นรูปไอ้นี้เป็นเข็มขัดฟอร์เซ่นะ ข้างบนด้านกล่องก็จะบอก DX ไอ้นี้ DX ฟอร์เซ่ นี่ก็จะเป็นนี่เข็มขัดนะครับ ด้านข้างกล่องนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ ข้างหลังกล่องก็จะมีคู่มือแนะนำ อันนี้เขาก็จะแนะนำให้ซื้อ นะครับ ก็ขออภัยฮะเสียงทีวีรบกวน ก็ ดูตัวเข็มขัดกัน ตัวนี้นี่เองครับ ตัวเข็มขัด ใส่ถ่าน 3A 2 ก้อนนะ เปิดสวิตช์ตรงนี้เราจะมาลองเปิดสวิตช์กัน นี่ เอาใหม่ฮะ เอาใหม่ นะฮะมันก็จะเป็นแบบนี้ ตั้ง นะฮะเดี๋ยวผมก็ เรามาใส่ ไอ้ล็อกเก็ตพันอะไรพวกนี้ นี่ฮะใส่ตัวแรก เป็นวันนะวัน โอ้ยไอ้นี้มันลง อ่ะ ต่อไปก็อันนี้ ต่อไปก็อันนี้ แล้วก็อันนี้โอ้ นะฮะเราก็จะมา แปลงร่างกันนะฮะ โดยการดึงทวิตลง เอาไม่เอาอันนี้เอาไหม นะก็อย่างนี้ถ้าไม่ตายก็จะตรงนี้ ตี แล้วก็ตรงนี้ เสียงมันจะออกตรงนี้ นะครับก็ ออกในชิ้นนี้ใครอยากซื้อก็ ซื้อได้ครับ ก็ พอจบคลิปแค่นี้ สวัสดีครับ